นาทีผวา ล้อมวงเล่าเรื่องผี ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นานาและทีมงานกันด้วยนะคะ หลังจากเหล่าพรานที่เหลือลับสายตา พรานเกิดให้สัญญาณว่าเตรียมขึ้นห้าง โดยกลุ่มที่อยู่นั่งซากในครั้งนี้มีสี่คน รวมตัวของพรานเกิด แบ่งกันนั่งห้างละสองคน พรานเกิดนั่งคู่กับพรานแก้ว ส่วนอีกห้างหนึ่งจะเป็นพรานสอนและพรานมิ่งนั่งประจำการ ก่อนขึ้นห้าง พรานเกิดเดินไปหยุดยืนอยู่โคนต้นมะค่าที่ใช้ขัดห้างของพรานสอน เขาสงบจิตหลับตาพนมมือนิ่งครู่หนึ่ง ก็พูดออกมาเบาๆ พระแม่ธรณีเจ้าเอ๋ย ปกหัวคุ้มเกล้าลูกและคนอื่นๆในคืนนี้ด้วย ขออย่าให้อำนาจเร้นลับชั่วร้ายใดๆมาแผ่วพานพลานชีวิตให้ได้เจ็บได้ปวดเลย เมกะมะอุ สาธุ พูดจบ เขาก็หยิบดินตรงหน้ามาหยิบมือหนึ่ง โปรยลงบนศีรษะของพรานสอนและพรานมิ่ง จากนั้นก็เดินไปต้นสมอพิเภกใหญ่ อันเป็นต้นไม้ที่ขัดห้างของตน ทำเช่นเดียวกันและโปรยเศษดินลงบนศีรษะของพรานแก้วและตัวเอง เสร็จแล้วก็พยักหน้าให้ทุกคนขึ้นห้างได้ เมื่อต่างคนต่างขึ้นห้างเป็นที่เรียบร้อย เชือกป่านขนาด สิบสอง มิล ขมวดเป็นปมที่ผูกกับลูกห้าง ซึ่งสูงกว่า สิบห้า เมตร ก็ถูกชักขึ้นม้วนเก็บไว้บนห้าง จากนี้ก็ได้แต่รอเวลาเพียงเท่านั้น ตลอดเวลาที่นั่งห้าง ตั้งแต่บ่ายแก่ๆจวบจนกระทั่งใกล้ค่ำ พื้นป่าโดยรอบเงียบสงบ ดังเช่นที่พนาทั่วไปควรจะเป็น มีบ้างบางครั้งที่พุ่มไม้ใบนาด้านข้างสั่นไหวยวบยาบ พอให้พรานทั้งสี่สะดุ้งใจ แต่เมื่อเห็นว่าตะกรวดใหญ่สองตัวโผล่หน้าแลบลิ้นเลียพลอบแผลบออกมา สี่พรานต่างก็ลดปืนลงจากไม้ไร่ที่พาดเป็นแนวบังไพรถอนใจยาว รู้สึกสบายใจที่ผู้มาเยือนเป็นเพียงสัตว์กินซากทั่วไปมิใช่สัตว์อาถรรพ์สมิงร้าย พี่เกิด พี่มั่นใจไหมกับการนั่งซากครั้งนี้ พรานแก้วกระซิบถาม โดยที่สายตายังมองไปรอบบริเวณ พรานเกิดนิ่งไปครู่ก็ถอนใจยาว บอกตรงๆนะไอ้แก้ว ข้าไม่มั่นใจอะไรเลย กับการตามล่าหาตัวสมิงในครั้งนี้ พรานเกิดตอบจากใจจริง เกิดความเงียบตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ท่ามกลางแสงสลัวในยามโพลเพล พรานเกิดมองเห็นดวงไฟแดงวาบ จากห้างฝั่งตรงข้ามสองดวงที่เกิดจากมวลบุหรี่ขี้โยของพรานสอนและพรานมิ่ง พรานเกิดถอนใจอีกครั้งพลางควักยาเส้นของตัวเองขึ้นมาพันจุดสูบบ้าง เหตุการณ์มันดูเงียบสงบเกินไป สงบเงียบจนเกินกว่าจะเป็นป่าที่มีสัตว์มากมายอาศัยอยู่ เสียงแมลงกลางคืนเริ่มกรีดปีกเซ็งแซ่ ประโคมดนตรีต้อนรับยามค่ำดังระงม เสียงแสกสัตว์ของสัตว์หากินกลางคืนบางตัวเริ่มเคลื่อนไหวตามวิสัยของมัน ไก่เถื่อนส่งเสียงขันล่องจากเหนือลงใต้ เป็นสัญญาณว่าอีกไม่ช้าราตรีกำลังจะมาเยือน มันกำลังกลับไปนอนคอน พรานเกิดนั่งพิงหลังกับต้นสมอพิเภกทอดอารมณ์เพลิดเพลินไปกับศัพท์สำเนียงของพื้นป่าที่คุ้นเคย แต่แล้วจู่ๆก็ต้องสะดุ้งดีดกายนั่งตรง เสียงแตกซ่าของพื้นป่าห่างไปจากตำแหน่งที่นั่งซากกันอยู่สองสามเส้น ท้องฟ้าสีแดงเข้มยามใกล้ค่ำดำมืดไปด้วยนกกาน้อยใหญ่ที่โผบินตื่นตระหนกออกจากรัง ไม่จำเป็นต้องสะกิดเตือนกันแต่อย่างใด พรานเกิดและพรานแก้วพาดปืนกับแนวบังไพร หันปากกระบอกปืนไปทิศนั้นทันที เสียงผิวปากเป็นจังหวะสองครั้งดังมาจากฝั่งของพรานสอน พรานเกิดผิวปากตอบกลับไปเช่นกัน เป็นการย้ำให้เตรียมตัว สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่มีบารมีแก่กล้าจนสามารถทำให้หมู่นกน้อยใหญ่และสัตว์มากมายแตกตื่นหนีเตลิดออกจากรังนอน ครู่เดียวเท่านั้น เงาตะคุ่มของใครคนหนึ่ง เดินโผล่พ้นสุมทุมพุ่มไม้ออกมา จากลักษณะที่สังเกต ความคุ้นตา ทำให้รู้ว่านั่นคือพรานอิน พรานหนุ่มลูกชายครูพรานของพวกเขาแน่นอน แม้จะเห็นว่าใครเดินเข้ามาในบริเวณนั้นแต่พรานทั้งสี่ก็ไม่มีใครปริปากกระโตกกระตากเรียกขาน ยังคงนั่งนิ่งอยู่บนห้าง หายใจไม่ทั่วท้อง รอดูท่าทีว่าพรานอินจะทำอะไร เขาเข้ามาทำไมที่นี่ในยามพลบค่ำเช่นนี้ เงาของพรานอินเดินมาหยุดอยู่ข้างซากศพ นั่งยองยองจ้องดูอยู่ครู่หนึ่ง ก็เดินวนไปรอบๆเหมือนต้องการมองหาอะไรสักอย่าง ท่าทีแปลกประหลาดนั้นทำให้พรานทั้งสี่เกิดความสงสัยหนัก และพรานสอนก็เกินจะห้ามใจจึงร้องทักขึ้น เอ็งมาทำอะไรที่นี่ป่านนี้ฮะไออิน พรานอินสะดุ้งกายเล็กน้อยเหมือนไม่ทันได้คิดว่าจะมีใครมาซุ่มอยู่ที่นี่ เขาเหลียวไปรอบทิศเพื่อมองหาผู้พูด จนกระทั่งแสงไฟฉายสาดเป็นลำมาจากห้างของพรานสอน เขาจึงได้เห็นว่าเสียงนั้นมาจากทิศทางใด ว่ายังไง เอ็งมาทำอะไร พรานสอนร้องถามอีกครั้ง ฉัน ฉันมาตรวจสอบดูอะไรสักหน่อยนะ พรานอินตอบพลางยกแขนขึ้นบังแสงไฟฉายที่แยงตา พรานสอนเห็นเช่นนั้นก็สะกิดให้พรานมิ่งเบี่ยงไฟฉายส่องลงไปด้านข้างของตัวพรานอินเพื่อเป็นการไม่ให้เสียมารยาท ทางด้านห้างของพรานเกิด พรานแก้วทำท่าจะเปิดไฟฉายเช่นกันแต่พรานเกิดฉุดข้อมือปรามไว้เสียก่อน ตรวจสอบ ตรวจสอบอะไรค่ำมืดแบบนี้ พรานสอนร้องถามอีกครั้งด้วยเสียงที่ดังกว่าเดิม มันมีอะไรน่าสงสัยเกี่ยวกับไอ้เสือตัวนี้นะสิ พรานอินตอบโดยที่ยังเบี่ยงหน้าหลบแสงไฟอยู่เช่นเดิม พรานสอนสังเกตเห็นว่าพรานอิน พยายามหันข้างให้เขา แล้วนั่นเองเป็นอะไร ท่าทางแปลกๆนะ เมื่อได้ยินคำถามพรานอินสะดุ้งตัวนิดนึง ก่อนจะค่อยๆหันหน้ามาหา สิ่งที่พรานสอนเห็นคือคราบสีดำๆบริเวณสีข้างของพรานอิน ซึ่งเมื่อสังเกตดีๆแล้วนั่นมันคือเลือดสดๆ เอ็งบาดเจ็บหรือไออิน ใช่ใช่ ข้าเจอเขากับเสือตัวนั้นแล้ว มันกัดสีข้าง แต่ไม่เป็นไรแผลไม่ลึก ฉันแทงมันแล้วก็หนีมาเนี่ย คำบอกเล่าของพรานอินสร้างความฉงนให้พรานทั้งสี่ พรานอินปะทะกับสมิงร้ายถึงสองครั้ง เขาไม่สามารถล้มมันได้ถึงสองครั้ง และเขาก็ยังรอดชีวิตมาได้ถึงสองครั้ง มันเป็นไปได้หรือที่เสือลำบากจะปล่อยให้คู่ต่อสู้หนีรอดมาได้ ทั้งที่ฟังเขี้ยวขย่ำจนเลือดโชกออกปานนั้น แล้วที่เอ็งสำรวจดูน่ะได้อะไรเพิ่มเติมไหมล่ะ พรานสอนร้องถามอีกครั้ง ความเคลือบแคลงใจเริ่มเกิดขึ้นเป็นลำดับ มันมีอะไรไม่ชอบมาพากลหลายอย่างในตัวพรานอินผู้นี้ จะว่ามีมันก็มี เพียงแต่ตอนนี้ ฉันอยากให้ช่วยหน่อยจะได้ไหมล่ะ พรานอินบอกพลางค่อยๆเดินไปที่โคนต้นไม้ที่พรานสอนขัดห้างอยู่ช้าๆนั่นเองที่ทำให้พรานเกิดมั่นใจว่าพรานอินที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่พรานอินที่เขารู้จักอย่างแน่นอน การพูดน้อยชนิดถามคำตอบคำอย่างสงบเสงี่ยมเจียมตัว อาการอ่อนน้อมไร้ถ้อยคำจิกกัดทั้งที่คู่สนทนาเป็นพรานสอนที่เพิ่งจะมีเรื่องหมางใจกันเมื่อตอนกลางวัน และคำว่าขอความช่วยเหลือ ที่คนหยิ่งทะนงเช่นพรานอินไม่มีทางเอ่ยปากเป็นแน่ นั่นบอกอย่างชัดเจนว่านั่นไม่ใช่พรานอินตัวจริง ตัวพรานสอนเองก็รับรู้ได้ถึงความผิดปกตินี้เช่นกัน เขานิ่งเงียบไปครู่ ยิ้มมุมปากแล้วร้องถามขึ้นอีก ให้ช่วย ช่วยอะไรล่ะ พรานสอนแซงถามแต่สะกิดเตือนพรานมิ่งให้เตรียมตัว ก็ฉันบาดเจ็บ และตอนนี้ก็กระหายน้ำมากด้วย พอจะมีให้ฉันสักหน่อยไหม พรานอินบอกและยังคงเดินเข้าใกล้โคนต้นเรื่อยๆแต่แล้วก็ต้องชะงักฝีเท้าเมื่อได้ยินเสียงขึ้นนกปืนดังมาจากด้านบน ห่างออกจากตรงนี้ไม่ถึงห้านาที มีห้วยอยู่ ทำไมเอ็งไม่ไปหาน้ำเอาจากที่นั่น เงียบ พรานอินไม่ตอบคำถามเอาแต่ก้มหน้า พรานสอนเห็นเช่นนั้นก็มั่นใจ แต่ยังคงแซงพูดคุยต่อไปเรื่อยๆว่ายังไง พรานสอนร้องถามอีกครั้ง บัดนี้ศูนย์หน้าจับเข้ากับทรวงอกของพรานอินนิ่ง รอเวลาเหนี่ยวไกเท่านั้น เพราะว่า เพราะมึงไม่ใช่ไอ้อินยังไงล่ะไอ้สมิงเวร ขาดคำพรานสอนเหนี่ยวไกทันที แม้ระยะจากปลายกระบอกปืนถึงตัวพรานอินจะห่างกันเพียงสิบกว่าเมตร ด้วยฝีมือและความรุนแรงของปืน วิถีกระสุนไม่มีทางจะพลาดอย่างแน่นอน แต่พรานอินกลับไม่ต้องคมกระสุนเพราะกระโดดถอยหลังครั้งเดียวก็สามารถหลบวิถีกระสุนไปไกลถึงสองสามเมตร ลงพื้นได้พรานอินลงไปคลานสี่ขาเหมือนสัตว์ป่า ร่างกายสั่น อากัปกิริยานั้นทำให้พรานสอนกัดกรามกรอด เขาเร่งหักลำกล้องปืนยัดกระสุนนัดใหม่เข้าไปอย่างชำนาญ อย่าเสียแรงเปล่าเลยนายพรานเอ๋ย ลงมาให้ข้ากินเสียดีๆเถอะนะ พรานอินที่ร่างกายเริ่มเปลี่ยนแปลงไปเป็นเสือทีละน้อยพูดเสียงเย็น หุบปากเสียไอ้สมิงชั่ว วันนี้พวกกูจะมาจัดการมึงให้สิ้นชื่อ พรานสอนตะโกนลงไป แต่แล้วก็ต้องสะดุ้งเฮือก เมื่อรู้สึกถึงความผิดปกติบนห้าง เมื่อหันไปดูก็ต้องตกใจ เพราะเห็นงูเหลือมใหญ่ขนาดโคนขาขดตัวพันรัดร่างของพรานมิ่งอยู่ พรานสอนชักมีดพรานออกมาตั้งท่าจะฟันฉับใส่หัวงูที่พาดนิ่งอยู่ขอบห้าง แต่แล้วก็เหมือนมีอะไรสักอย่างทำให้ฉุกใจคิด เขาหลับตาพนมมือขึ้นวางอก บริกรรมคาถาครู่หนึ่งก็วาดปากกระบอกปืนขึ้นฟ้าแล้วเหนี่ยวไก เมื่อลืมตา ภาพของงูใหญ่เมื่อครู่อันตรธานหายไป และตำแหน่งของหัวงูนั้น ก็คือเชือกป่านที่มัดห้างให้ยึดติดกับต้นไม้ไว้ หากเขาร้อนใจฟันฉับลงไปคงไม่วายพากันร่วงหล่นลงเบื้องล่าง วางใจได้ไม่ถึงเสี้ยวนาที พรานสอนก็ต้องตัวเย็นวาบอีก เพราะพรานมิ่งกระเถิบถอยหลังจนได้ระยะ แล้วยกปืนขึ้นมาจ่อทางเขา ไอ้มิ่ง นี่มึงทำอะไรเนี่ย มึงไอ้สมิงชั่วมึงขึ้นมาได้ยังไง พรานมิ่งกัดกรามกรอดพูดลอดไรฟัน พรานสอนใจกระตุกวูบเมื่อเดาออกว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ เสี้ยวอึดใจก่อนที่พรานมิ่งจะเหนี่ยวไก พรานสอนเบี่ยงตัวหลบปัดปากกระบอกปืนไปด้านข้าง เสียงปืนแผ่สนั่นลั่นห่างจากใบหน้าของพรานสอนเพียงชั่วฝ่ามือ ผลคือเขาหูดับหน้ามืดตาลายไปในบัดดล แรงถีบของปืนยังผลให้พรานมิ่งซึ่งนั่งในลักษณะไม่มั่นคง หงายหลังตีลังการ่วงจากห้างลงมากระแทกพื้น สมิงในร่างพรานอินไม่รอช้า กระโจนพรวดเข้าหาพรานมิ่งทันทีหมายจะขบคอให้ขาดใจตายในครั้งเดียว แต่แล้วร่างของมันก็มีอันกระตุกกึกสะบัดวูบ เมื่อต้องคมกระสุนที่พรานเกิดระเบิดใส่อย่างแม่นยำ มันลงไปนอนดิ้นพลาดพลาดกับพื้น เพียงชั่วครู่ก็ดีดตัวขึ้น หันศีรษะมองมาทางพรานเกิดอย่างมุ่งร้าย บัดนี้การกลายร่างของมันเสร็จสมบูรณ์ พรานอินกลายเป็นเสือเต็มตัว พรานเกิดตะโกนบอกพรานมิ่งที่นอนพลิกตัวไปมาเพราะจุกเสียดให้ลุกรีบปีนกลับขึ้นไป สมิงร้ายหันขวับไปมองทันทีและตรงรี่เข้าหา พรานเกิดไม่ยอมให้เกิดเรื่องร้ายกับเพื่อนพรานไปมากกว่านี้ พยายามยิงสกัดมันไว้สุดความสามารถ นัดที่หนึ่งนัดที่สองและนัดที่สามสี่ห้า ที่พรานเกิดยิงใส่สมิงร้าย นั่นไม่ได้ทำให้มันแน่นิ่งหรือมีท่าทีเจ็บหนักเลยแม้แต่น้อย เพียงแต่สะกิดให้มันชะงักฝีเท้าสะดุ้งไปเท่านั้น แต่มันยังมุ่งหน้าเข้าหาพรานมิ่งที่พยายามยันกายลุกขึ้นอย่างยากลำบาก พรานเกิดคิดในใจ กระสุนธรรมดาเอามันไม่อยู่ซะแล้ว ยังไม่ทันได้ทำอะไรต่อจู่ๆร่างของพรานสอนก็ร่วงลงจากห้างอีกคน บัดนี้สองพรานที่อยู่เบื้องล่างเปรียบเสมือนอาหารจานด่วนให้สมิงร้ายเลือกกินได้ตามใจชอบ มันเหลียวมองร่างของพรานสอนที่นอนแน่นิ่งอยู่ไม่ห่าง จากนั้นก็กลับมามองพรานมิ่งที่ตัวสั่นเพราะอาการบาดเจ็บและตื่นกลัว มันเยื้องย่างเข้าไปจนได้ระยะ แล้ววาดกรงเล็บตบใส่พรานมิ่งทีเดียว หนังศีรษะเปิด เลือดสาดคอหมุนได้รอบ พรานมิ่งขาดใจตายทันที พรานเกิดร้องลั่นอย่างเดือดดาล สมิงร้ายเหลือบมามองทางเขาเหมือนตั้งใจจะเยาะ แล้วมันก็บ่ายหน้าเดินช้าๆเข้าหาพรานสอนที่ยังคงนอนหมอบกระแตไม่ได้สติ พรานเกิดน้ำตาคลอ เมื่อเห็นว่าเพื่อนพรานผู้ร่วมอุดมการณ์เสร็จสมิงร้ายไปอีกแล้วหนึ่ง แล้วอีกหนึ่งกำลังจะกลายเป็นเหยื่อในอีกไม่กี่อึดใจ ไอ้แก้ว มึงยิงสกัดมันไว้ก่อน ทำยังไงก็ได้ อย่าให้มันถึงตัวไอ้สอน กูขอเวลาเดี๋ยวเดียว พรานแก้วได้ยินเช่นนั้นก็รับคำโดยไม่มีข้อกังขา เขาเล็งปืนไปที่สมิงร้ายเล่นเหนี่ยวไกไม่หยุดมือ กลิ่นและควันดินปืนฟุ้งกระจายปกคลุมห้างดังม่านหมอก ปลอกกระสุนถูกสลัดร่วงลงกระทบพื้นห้างเสียงกรุกกรัก ขอโทษทีนะไอ้มิ่ง กูขอแรงมึงหน่อยเถอะวะ ขาดคำพรานเกิด จู่ๆบรรยากาศโดยรอบก็เปลี่ยนไป แรงกดดันมหาศาลที่สร้างความอึดอัดทำให้พรานแก้วหยุดยิงกระทันหัน เหงื่อเม็ดเป้งไหลอาบใบหน้า ตัดกับอากาศที่เย็นเหมือนอยู่บนยอดเขาในหน้าหนาว แล้วภาพที่เห็น ทำให้พรานแก้วแทบสิ้นสติ พรานมิ่งที่เห็นว่าสิ้นใจไปแล้วนั้น กลับค่อยๆลุกขึ้นช้าๆสมิงร้ายชะงักฝีเท้า หันกลับไปมองทันทีแล้วคำรามลั่น จากนั้น มันก็กระโจนเข้าตะปบหมับงับคอพรานมิ่งอย่างรวดเร็ว เสียงดังกรอบถนัดชัดเจน ศีรษะของพรานมิ่งตกห้อยทันที เลือดสีแดงสดสาดกระจายหน้าเสียสยอง แต่สิ่งที่พรานแก้วและสมิงร้ายไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอีก เมื่อวงแขนทั้งสองข้างของพรานมิ่ง โอบรัดคอสมิงไว้แน่น และแน่นเข้าเรื่อยๆเสียงร้องอย่างเจ็บปวดของเสือสมิงดังลั่น เมื่อกระดูกข้อต่อบริเวณลำคออวบใหญ่ของมันถูกบดจนลั่นกรอบแกรบ มันพยายามสะบัดพรานมิ่งเพื่อให้หลุดแต่ไม่สำเร็จ พรานแก้วมองไปทางพรานเกิดที่นั่งพนมมือหลับตานิ่ง เหงื่อการไหลอาบหน้าพรานหัวหน้าคณะจนเปียกชุ่ม เอามันให้ตาย พรานเกิดพูดเสียงเฉียบขาด พลันพรานมิ่งคลายวงแขนออกใช้สองมือคว้าหมับเข้าที่ปากของสมิงร้าย ทำท่าเหมือนกำลังออกแรงง้างจนแขนทั้งสองข้างสั่น ฝ่ายเสือสมิงมันก็ไม่ยอมง่ายๆสะบัดหัวไปมาสุดแรง พยายามใช้อุ้งเท้าหน้าที่กางกรงเล็บออกจนสุดข่วนร่างของพรานมิ่งเพื่อเกี่ยวให้หลุดออกไป พรานเกิดที่นั่งหลับตาอยู่กัดกรามกรอดจนเห็นเป็นนูนสันหายใจที มือทั้งสองข้างที่พนมอยู่เปลี่ยนมาเป็นกำหมับประสานกันแน่น พรานแก้วมองไปทางสมิงร้ายและศพพรานมิ่งที่โรมรันกันอยู่อุตลุดด้วยใจระทึก และแล้วการต่อสู้ของหนึ่งสางกับอีกหนึ่งศพ ก็ส่อแววจะยุติ เมื่อสมิงร้ายทรุดขาหน้าคุดคู้ลงกับพื้น แต่ยังคงดิ้นรนอยู่แม้จะดูอ่อนล้าลงแล้วก็ตาม ไอ้แก้ว กระสุนอาคมในย่ามข้า ยิงมันซะ พรานเกิดร้องบอก แต่แต่ว่ามันจะถูกไอ้มิ่งหรือเปล่าพี่เกิด ไอ้มิ่งมันตายไปแล้ว รีบจัดการเสียตอนที่มันอ่อนแรง ปล่อยไปวิญญาณไอ้มิ่งจะไม่สู่สุคติชาวบ้านจะเดือดร้อน พรานเกิดร้องสั่งเสียงเฉียบขาด เมื่อไม่มีทางเลือกพรานแก้วล้วงมือควานหากระสุนอาคมตามที่พรานเกิดบอก ได้มาก็บรรจุลงในปืนของตน ประทับปืนเล็งใส่ร่างของสมิงร้ายอย่างใจเย็น หมายเอาจุดตายตรงลูกตา สูดหายใจเข้าจนเต็มปอดกลั้นไว้แล้วเหนี่ยวไก เปรี้ยง ศีรษะของสมิงร้ายสะบัดตามแรงปะทะทันที พร้อมๆกับร่างของพรานมิ่งพังงะหงายกระเด็นออกไป เอาอีกไอ้แก้ว พรานเกิดร้องสั่ง เปรี้ยง ศีรษะของสมิงร้ายสะบัดอีกครั้ง เลือดสีแดงสดสาดกระจายเพราะกะโหลกส่วนนั้นเริ่มเยิน อีกที เปรี้ยง สิ้นเสียงปืนนัดที่สามสมิงร้ายตัวสะบัดหมุนคว้างแล้วทรุดลงกับพื้น ขาหลังสั่นระริกอยู่ครู่หนึ่ง ก็หยุดนิ่ง พรานเกิดถอนใจลืมตานั่งพิงหลังกับต้นสมอพิเภกยังเหนื่อยอ่อน เฮ้ย จบกันสักที เขาเปรยออกมาเบาๆหลังจากนั้นพักใหญ่ พรานเกิดและพรานแก้วปีนลงจากห้างมาดูอาการของพรานสอน เขาไม่เป็นอะไรมากเพียงแต่หมดสติไปเท่านั้น เมื่อปฐมพยาบาลพรานสอนพอสมควร ก็พากันปีนกลับขึ้นห้างและนั่งรออยู่จนเช้า เหล่าพรานที่เหลือกลับมาดูเหตุการณ์ เมื่อคืนที่ผ่านมาเสียงปืนที่แผ่สนั่นทำให้ต่างคนต่างใจหายใจคว่ำ นั่งรอฟ้าสางด้วยใจลุ้นระทึก เมื่อทราบข่าวว่าพรานมิ่งตายต่างก็เสียใจ จัดการหามเอาศพของเพื่อนพรานและร่างสมิงร้ายที่นอนตายกะโหลกเปิดกลับหมู่บ้าน ส่วนร่างของพรานที่เป็นเหยื่อนอนเน่าอืดก็จัดการเผาเสียตรงนั้น ก่อนจะถึงหมู่บ้านเพียงไม่ถึงครึ่งกิโล พวกเขาพบร่างของพรานอินนอนสิ้นใจในสภาพเละเทะเลือดท่วม จากร่องรอยแล้วเขาถูกโจมตียังไม่ทันตั้งตัว เพราะไม่พบรอยการต่อสู้เลยแม้แต่น้อย ทุกคนได้แต่มองด้วยความสลดสังเวช แบกเอาศพกลับหมู่บ้านเพื่อแจ้งข่าวร้ายแก่พรานอ่ำต่อไป เรื่องราวสมิงร้ายที่ฆ่าชีวิตพรานมีชื่อไปถึงสี่คน สามคนเป็นพรานของหมู่บ้านนั้น ส่วนอีกหนึ่งไม่มีใครหาศพพบ ชื่อเสียงของพรานเกิดที่ปลุกผีพรานมิ่งขึ้นมาช่วยจัดการกับเสือสมิงแพร่กระจายไปไกลไวเหมือนไฟรามทุ่ง หลังจากนั้นเมื่อมีสัตว์ร้ายอาละวาดแล้วเกินกำลังจะปราบกันเอง พรานเกิดจะถูกนึกถึงเป็นคนแรก และเขาก็ไม่เคยทำให้ผิดหวัง เรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้